แต่เธอมีเวลาฟังแค่ไหน
ไม่ค่อยมี
เรื่องราวความในใจ
เวลา
ที่ล้นเอ่
มันมาแค่ไหน
อและเธอ และเธอเท่านั้น
ใครนะใคร
ได้ใจของฉัน
ฮะ
ฉันใช่ไหม
ตั้งแต่วันแรกเจอแต่เรามีเวลาเพียงแค่นี้คุยต่อค่ะมีเวลาแค่
แค่
บอก
นี้ค่ะ
ไหน
เวลาแค่นี้ค่ะมีเวลาแค่นี้ค่ะ
แล้ว
อ้าวเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
ถ้าเกิดน้องต้นได้ดูอยู่นั้น
ค่ะ
น้องต้นอาจจะร้องไห้กับเวอร์ชันเมื่อกี้
ถูก
ไม่แต่ต้องบอกว่าจริงๆ
ไม่เวอร์ชันนี้เราร้องกันนะแต่เวอร์ชันที่จอยร้องเมื่อกี้อะ
เวอร์ชันที่เราร้องกันอ่ะ เพราะมาก
รับรองว่าต้นยิ้ม
จอย
เออเพราะ
นะฮะ
ก็เกือบจะไม่รอดแล้วเหมือนกันเมื่อกี้
มาก
โหสุดยอดจริงๆ
ไม่มันเป็นวิธีการ ad-lib หรือ improvise ที่
อ๋อโอเค
ที่มั่วมากเออที่ไม่ควรจะทำ
ที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับนี่ เราพูดถึงเพลงเมื่อกี้ก่อนดีกว่าจบไปหมาดๆเลย
เออ อืม
นะโหมันเป็นเพลงที่บอกเลยนะว่าไม่เคยฟังเวอร์ชันคือเพลงที่ต้นร้องก็เพราะอยู่แล้ว
ใช่
ในสไตล์ของต้นแต่ว่าพอมันทำดนตรีใหม่แล้วก็ขับร้องโดยจอยเนี่ยเป็นผู้หญิงร้องเนี่ยมันฟังสบายขึ้น
ค่ะ
ใช่ คือต้องบอกว่าน้องจอยเป็นคนที่ร้องเพลงอะไร แล้วมันก็ทำให้ดูรู้สึกฟังสบายต่อให้เพลงนั้นต้นฉบับอาจจะแบบ
อ่า
ใส่ลูกเล่นเยอะหรืออะไรเงี้ย แต่น้องจอยจะทำให้เพลงแบบฟังสบายเรื่อยๆ เหมาะอยู่ชายทะเลค่ะ
เออ
นี
พี่ว่า
ค่ะเออขอบคุณค่ะ
เอ่อ ก็คือเราฟังมาละสองเพลง
ครับ
และอย่างที่บอกว่าน้องจอยเนี่ยเขามีประสบการณ์เรื่องของร้องเพลงนอกเหนือจากที่ทำงานแล้วเนี่ยก็คือเรื่องของการเรียน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าพัฒนาเสียงร้องต่อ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 ไปเรื่อยๆ และเพลงสุดท้ายที่เลือกมาวันนี้เนี่ยเรียกว่าอีกเป็นอีกหนึ่งแนวเพลงที่ใช้เทคนิคหรือว่าพัฒนาอะไรบ้าง มันคือเพลงอะไรเอ่ย
ค่ะเพลงนี้ก็เป็นเพลง Safe and Sound นะคะของ Taylor Swift แต่ว่ามาทำเป็นแบบอะคูสติก
เพลงนี้ที่เรานำมา cover เนี่ยจะเห็นว่าดนตรีที่เรามา
ค่ะ
cover ก็จะมีแค่กีตาร์โปร่งนะครับแล้วก็เบส
ค่ะ
มันช่วยอะไรไหมครับให้รู้สึกว่ากระชับขึ้นหรือเพลงมันฟังสบายขึ้น
ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีแค่กีตาร์ตัวเดียวก็ได้แต่ว่าเรามีเบสขึ้นมาเพราะว่ามันจะช่วยให้ดูเอ่อเต็มขึ้นกระชับขึ้นด้วยอะไรเงี้ย
ครับ อืม
อืม
ค่ะ
จอยเราจะเห็นพัฒนาการของเขานะครับตั้งแต่อยู่ในบ้านนะครับก็เราออกมามีซิงเกิลของตัวเองแล้วเชื่อว่าซิงเกิลต่อไป
ค่ะ
เออ
นะครับเรามีความคาดหวังยังไงบ้างหรือว่าเราอยากให้มันเป็นแบบไหนเนื้อเพลงดนตรี
อืม
เรามีคิดอยู่ในใจยังไงบ้างครับ
ถ้ามีซิงเกิลที่สองนะคะจะก็อยากได้เพลงที่แบบว่า
อืม
โชว์เทคนิคร้องยากขึ้นมานิดนึงแต่ว่าไม่ใช่ขนาดที่จะต้องมีพลังอะไรมากมายจะเป็น
อืม
เรื่องเทคนิคมากกว่าแล้วก็จะชอบร้องเพลงช้าค่ะ
อืม
อืม
อืมก็ยังจะชอบร้องเพลงช้า
แน่นอนว่ายังไงก็ต้องเป็นเพลงช้า
อืม
แล้วก็ใส่ลูกเล่นนิดๆเข้าไป
ใส่ความสวย
เออ
ใช่ต้องสวยเน้นต้องสวย
แต่ยังไงก็ตามก็คือขอให้ร้องแล้วก็สวยแค่นั้น
สวย
แน่นอนอยู่แล้วสไตล์เขาคือร้องแบบสวย
เออ
คือจริงๆไม่ต้องร้องอยู่เฉยๆก็ได้
ถูก
ๆอ่า
เออ
อ่า
อ่ะงั้นอยากจะให้น้องจอย
<laughs> ฝากผลงานดีกว่าเออ
ฝากผลงานหน่อย ครับ
ค่ะค่ะก็ฝากด้วยนะคะรอติดตามว่าจะจะมีซิงเกิลที่สองเมื่อไหร่นะคะแล้วก็อาจจะมี มินิคอนบ้างอะไรบ้างก็สามารถติดตามจะได้ทาง Twitter นะคะ enjoy เอ เอฟ แปด นะคะ Instagram enjoy underscore Jeerapat ค่ะ
นั่นไง เพราะว่าหลายๆคนอยากจะรู้ว่าวันนี้จอยทำอะไรที่ไหนยังไง
อืม ทำอะไรกินอะไรช็อปอะไรก็ติดตามได้หรือว่าถ้าน้องใกล้ๆมีซิงเกิลอะไรก็ติดตามใน
ใช่
Instagram ได้แต่ที่สำคัญคือออกซิงเกิลปุ๊บซิงเกิลนั้นจะต้องมาถูกโปรโมทที่รายการนี้
ครับ
ได้เลย
ที่แรก
อืม
ที่แรกเลยนะคะ
ด้วย
เรียกว่าคราวหน้าเนี่ยถ้ามีอีกจอยต้องมา
ได้เลยค่ะ
อืม
แน่นอน อยากจะพูดอะไรถึงแขกรับเชิญคนต่อไปไหมครับ เผื่อว่ามีใครอยากจะมาเปิดห้องซ้อมอีก
เออหรือว่าความรู้สึกที่มารายการวันนี้
เออ
อืม
อืมค่ะวันนี้ก็สนุกมากๆนะคะ มาเปิดห้องซ้อมปกติจะก็เอออาจจะซ้อมกับเพื่อนๆบ่อยอยู่แล้ว แต่ว่าไม่เคยมาซ้อมโชว์ กลางรายการแบบนี้นะคะก็
อืม
อืม
สนุกมากๆแล้วก็เออหวังว่าครั้งหน้านะคะ จะเชิญมาออกบ่อยๆนะคะ
แน่นอนเลยครับ
ค่ะ
แน่นอน
โอ้โห สวยๆ เสียงเพราะๆแบบนี้ไม่พลาดแน่นอนครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ครับ ผมรอไม่ไหวแล้วที่จะไปฟังเพลงเพราะๆนะครับ ในเพลงสุดท้ายแล้ววันนี้เชื่อว่าเพลงนี้เนี่ยหลายๆคนต้องชอบเหมือนกันนะครับ กับเพลง Safe and Sound นะครับ Taylor Swift นะครับ ขับร้องโดยน้องจอย AF8 จะเป็นยังไง
ค่ะ
จะเพราะขนาดไหนครับ เราไปฟังกันเลยครับ แต่ว่าก่อนอื่นครับ เราสามคนคงต้องลาไปก่อนครับ วันนี้กี
ถูก
เอฟ ห้า ครับ
และปอง เอฟ สี่ รวมถึง
จอย เอฟ แปด ค่ะ
ค่ะต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการเปิดห้องซ้อมวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
I remember tears streaming down your face when I say I'll never let you go. When all those shadows almost killed your light, I remember you said, don't leave me here alone. But all that's dead and gone and past tonight. Just close your eyes, the sun is going down. You'll be alright. No one can hurt you now. Come morning light, you and I'll be safe and sound. Don't you dare look out your window, darling, everything's on fire. The wall outside our door keeps raging on.
Hold on to this love night, even when the music's gone, gone. Just close your eyes, the sun is going down. You'll be alright. No one can hurt you now. Come morning light, you and I'll be safe and sound. Ooh, ooh, la la, ooh, la la, ooh, ooh, la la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 , ooh, ooh, la la, ooh, la la. Just close your eyes. You'll be alright. Come morning light, you and I'll be safe and sound.
เรียกว่าวันนี้ special สุดพิเศษมาก ๆ นะครับ นอกจากแขกรับเชิญสุดหล่อของเราแล้วน้องเต๋านะฮะ ยังมีแขกรับเชิญสุดพิเศษอีกครับ เป็นผู้กำกับนะฮะ แล้วก็นักแสดงร่วมนะครับ ในภาพยนตร์เรื่องประโยคสัญญารักครับ สวัสดีครับ
รู้ไว้ว่าทุกๆวันจะมีความหมาย ความหมายที่เป็นเธอตลอดเวลา ทุกคำสำคัญที่พูดมา ดังคำสัญญา จากหัวใจ
จากใจคนรักที่อยากให้รู้ เสียใจที่สุดรู้ไหม ที่ฉันพูดจาแรงๆจนเธอหายไป จากใจคนรักที่ปากร้ายร้ายเสียใจที่สุดครั้งนี้ อยากจะขอให้เธออภัยสักที